Action
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
กำลังทำอะไรเนาะ
โอ้อย่างนี้ ทำอะไรอ่ะ
กำลังเกี่ยง
เจ็บตาหอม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 เข้าตา
หอมยัง
หอมเข้าตา
ป้อนเลยด้วย เดี๋ยวนี้เอาวันนี้
จ้าจ้า สวัสดีคนดู2คน3คนนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์โอ๊ตยาวแฟมิลี่ด้วยพี่น้องโอ้ เมนูนี่ครั้งที่2ที่เอาเห็ดอีกแล้วนะครับคิดใหญ่แล้ว ผักหวานงามๆ
คิดอย่างแล้ว
ผักหวานสวยๆเนาะโอ้
น้ำเย็นหรือเปล่า
กำลัง ยินดีไว้ยังลง
เออปีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไงแค่ที่ไหนคะอยู่กับครั้งเรื่องเพื่อน <laughs> เออ
ไปเอารถเข้าศูนย์บัดมือพี่น้อง
มันก็มาหอดเงี้ยนครับ
เขาก็ได้มานี่โดนครับบ่ บัดมือเท่าค่ำอีหลี
เจ๊เยาเอาอีกแล้วแม่ต้อมไปใส่นอจ้า
แม่ตอม
แม่ต้อมว่ามันยุ่นอันแปลงอันเฮ็ดเฟียงใหม่กับเจ๊ยิงบ่
แม่นค่ะ เสียต้อมกับอันเขยใหญ่
เคยไงเฮ็ดมานี่
เพิ่นพากัน
มื้อนี้โอ๊ตยาวไม่ว่างนะครับ
ปลูกเฮ็ดเฟืองแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮาก็เลยกลับมาก็เลยซื้อกับข้าวนั่นโน่นนี่มาเฮ็ด
รุ่นเตลำข้าวเด้อมื้อนี้แล้วว่า
โอ้ยอีหลีพี่น้อง
รุ่นน้ำแตงโมบ่โอ้ยเลยตวนเนาะ
ข่อยก็เป็นบ้าข่อยก็เบิ่งเสพข่าวเตียงโม่บ่ได้หลับบ่ได้นอนดอกมื้อนี้
ถ้าได้ตวน
เดี๋ยวล้างครกก่อน
โอ้เก่งเก่งค่ะเก่งเจ๊ยาวเก่ง
สิมาเก่งๆอีหยัง
ปลาแดกเตรียมไปแล้วบ่
เอ้ยบ่ยาก ไม่ได้ยากค่ะ
โอ้ฝีมือเจ๊ยาวไปแล้ว
โอ้ยเสียบตา
ถ้าหากเธอรู้ก็จะว่าถ้าหากเธอรู้ก็ <laughs> ทำกับเขาเลยคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ลูกสาวทำกับเขาสวัสดีคุณดู79ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ
เปิดมานี่น้ำในหน้าสี หลวกกุ้ง
สวัสดีคนดู86ท่านนะครับ88แล้วนะฮะ มู่กับซัวครับนัดตำรวจแล้วบ่มาแถมไปหานายทนายอีกมันแปลกเลย
บอก
แปลกอยู่ดอก
แม่นบอก
มาพี่น้อง มาดูเจ๊ยาวทำกับข้าวกันนะครับผม ใส่หลายๆเติบไปเลย
โอ้ย
นัวๆ
ใส่ปลาแดกบ้านเฮามันยังแซ่บ
แม่น แหลกบ้านเขาว่าแสบบ่
ก็แซ่บอยู่ หมายถึงใส่ปลาแดก
เก ลือชูรส เจ๊เยานะครับผมสวัสดีคุณทุกท่านสองท่านคอยนั่งเบิ่งแต่ข่าวแตงโมเบิดมื้อผมก็เมียคือกันนะพี่น้อง
นี่อะไรอ่ะ
<laughs> เป็นไงพี่น้องเห็นแล้วบ่ครับผมเห็นแล้วบ่ เห็นแล้วจะสิว่าจั่งใด ใจบ่ดีนำเนาะ
มาเต็มเนี่ย
ใจบ่ดีนำนะใจบ่ดีนำย้านแบบ มื้อสองมื้อจังเพียงโพนะอย่างนี้คิดอย่างซั่นนะ
เกลืออยู่ใส่เนาะ
ผู้เกลือนนั่นล่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
ขาวๆ
แม่นเกลืออยู่ติ
ใส่ก็เกลือตัวนั้น
อิหยังพอชิมมึงกันนะ
เกลือเอาเกลือเอาดีเนาะ
เอาประมาณสุดโล
เข้มมาเข้มเนี่ย
นิดหนึ่งนะ
สวัสดีคุณดูยังบ่พออยู่หั่นโอ้ยากอยู่ดอกพี่น้องผมบอกเลยว่ายากอยู่อีก
แล้วที่ตนเนาะพี่น้อง
น่าจะ2วัน น่าจะ2วันถึงโผล่นะพี่น้องบ่เว้าซื่อแต่ความคิดผมเลย นะ
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
ก็แต่ว่าก็ขอให้มีปาฏิหาริย์แล้วกันหาเพิ่นไป ผู้ซอยไปแล้วเนาะ มื้อนี้แม่ต้อมคือเต้นดีแท้ยายดูอยู่จ้ามันโอ้ย ให้ตอนไว้หยังพี่น้อง
เส้นอยู่ใส่ละ
ย่านโปแตกกระพองพี่โอ๊ตเรื่องนี้แม่นๆครับย่านโปแตกก็แม่น บ่ทันได้เห็นอยู่บ่ทันได้เห็นอยู่จ้ามันเนาะเขาเจ้าว่า เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยพี่น้องโอ้แต่ว่าก็ คิดเผื่อใจไว้แล้วไปเว้าซื่อซะคนครับเป็นพ่อเป็นแม่หลายเนาะยาวเนาะถ้าเฮาก็ได้ คันปานนี้ว่า ถ้าลอยน้ำเป็นนะ รอด ถ้าบ่มีแอลกอฮอล์ในร่างกายถ้าบ่มึนเมานะ ตกลงไปก็ถ้าลอยน้ำเป็นก็แม่นน้ำไหลแรงมันก็สิไหลไปหาอันนั้นหานี่อยู่นะ ลอยเป็นเนาะ ถึงบ่ใส่ชูชีพอะไร แต่ว่าสองถ้าลอยเป็นแล้วเมานี่ปัญหาหนึ่ง หนักเลยเดะถ้าเมาถ้าลอยเป็นอยู่แต่ว่ามึนเมาก็ น่าจะ ช่วยเจ้าของบ่ได้เนาะ โอ้เจ๊เยาแซ่บๆสวัสดีคนดู110ท่านนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเนาะ กินข้าวเบิดมื้อทันได้กินข้าวล่ะ
ใส่น้ำหน่อยนะ ใส่อันนั้นเด็กน้ำจะนั่ง
กินแต่นั่นพุ่นล่ะ
น้ำหน่อยใส่น้ำจังหน่อยกัน
จ้าจ้าเอาเลยจ้า คนบ่
คนให้หน่อย คนตัวขอเบียร์สิติดคน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแรงน้ำกัน
กู้ภัยยังว่าเลขช่วยคนจมน้ำ มากะหลายแต่เรื่องนี้มันยากผิดปกติว่าซั่น
แม่นบ่กูให้ว่าบ่
เออ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวเดะข้างล่างจักสิพัดไปทางไหนนะมันวนอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะ
เออ บ่ได้ใส่เสื้อชูชีพแม่นบ่
คันจม บ่ได้ใส่ดอกคิดว่าแต่ว่าถ้าจมแล้วนี่ เป็นมื้อสองมื้อพู้นเดะจั่งขึ้นมาคือจั่งข่าวว่าหั้น
ลืมล้าง
ที่ว่าอั่นผัวอั่น
ล้างได้บ่นี่
แขนไปโผล่หม้องหนึ่งขาไปโผล่หม้องหนึ่งตัวไปโผล่หม้องหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นหายไปสองมื้อสามมื้อเนาะหายไปสองมื้อมื้อที่สามยังเห็นเนาะผมย้านเป็นจั่งซั้นนะความหมาย
อุ๊ยบ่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  เขาใส่มะบวบหน่อยนะ
ติดตามเจ๊เยาแฟนตัวยงยังบ่มาอยู่หั่น
เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มา
อีหล่าเฮ็ดหยังกินน้อยายว่า
หนูกำลังอัน
แกงไอ้
แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานค่ะคุณแม่
ใส่เห็ดขอนขาวหน่อยใส่เห็ดขาวบ่เห็ดขอนหน่อยบ่
เห็ดขาว
ใส่หยังใส่หยัง
ใส่บักบวบมันจะหวานพอ
บ่
ใส่ได้อยู่มันเป็นหยังดอก
จ้าๆใส่
คนเลยนะ
จ้าได้พอคนให้ สวัสดีคนดู100คนนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
เพิ่นว่าบ่ได้ใส่เสื้อชูชีพแม่นอยู่พี่น้องบ่ได้ใส่อีหลีนั่นล่ะลูกชายข้อยไปไสน้อน้องแม็ก มันอยู่ในห้องบ่พี่น้อง เอาใจช่วยเอาใจช่วยครับเอาใจช่วยเนาะ
ไปยิงแน่หรอบ่ลูก
อืม
เฮ็ดหยัง
เฮาก่อนคุ้มเฟียงนั้นแหละ แกเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดปวก
เฮ็ดปวกมันได้ใส่ลูก
เฮ็ดหยังล่ะ
แม่ตอบเลยสั่น
ก็อันหอบเฟียง
เฮ็ดกับข้าวกันหิวข้าวแห้ง
ท่านกินข้าวอยู่ท่านไปซอยเพิ่น
แม่ซื้อหยังมาเนี่ยอุ้ยนี่เด้
เออจะเฮ็ดกินนี่ล่ะ
มาใส่ติล่ะกุ้งมาใส่ติล่ะ
โอ้ยเป็นป้า
คือสิลวกกุ้งซั่นล่ะคือว่าสิลวกกุ้งซั่นล่ะ
เอาใส่ใส่ โอ้มาเสียวกุ้งมาใส่อันนี้เอาไปลูกเอากุ้งมาลวกหั่นแม่
บ่พี่ เปิดไว้เปิดไว้โดนนึงนี่
ฟันที่
ลวกกุ้งติล่ะ
เอากุ้งมาลวกเร็ว
สวัสดีคุณดู96ท่านนะครับผม
เดินไปละว่าเขาเจ้าสิหา
อันนี้ก็สิบ่ได้เลือกดอกเนาะ
บ่
เพราะว่าเขาจะเอาเด็ดมาให้แล้ว
เขาเจ้าหาเห็นละติแม่
บ่ลูก
บ่ ใส่น้ำปลาอีกเจ๊เยาแม่นน้ำปลาเจ้ายังบ่ใส่อยู่มันจังสินัว
เออลืมน้ำปลาพี่น้องเดี๋ยว
หญิงมากพาแม่ต้อมเต้นดีคักเต้นอยู่ไสหำมื้อนี้
เต้นอยู่ไสลูก
บ่จะเหมือน อันว่างจะอยู่คลิปมาอยู่
โอ้ยคลิปอยู่
เต้นตอนไหน
คลิปอยู่นี่บ่
ตอนช่วงแรก
โอ้
แม่ไปอันเฮียน ยา
โอ้แม่ไปพุ่น
กบคุณ
เออปวดแท้พายายต้อมเต้นแกงเห็ดใส่กุ้งก็แซ่บอยู่พี่เยาว่าซั่นโอ้
ได้อยู่ติพี่น้อง
ลองเบิ่งอยู่เฮ้ย
บ่คือดอก
ใส่อันน่ะใส่น้ำมีซะ น้ำปลามาเทใส่เด้อใส่
จ้าเดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วค่อยเทใส่ก็ได้พ่อ
พ่อบ่พ่อ
ใส่เบิดเลยเว้ย กุ้ง
บ่ละเนาะข้าเขาอยากเขาไปตำ
เออ
โอ้ก็สิมีคนกินบ่คือเขาน่ะ
เออกะลวกกะว่าลวก
แต่ว่าลวก
นี่นะลวกบ่แม่นอย่าฝ่าลวกเบิดจงไว้นั่นมาทา
เว้ยเบิด
ตายอยากดี
เอาเป็นตาแซ่บแถมาพี่น้องมาน่ากินจังมากครับผมพี่น้องมา
ถ้าไปอยากดี
เจ๊เยาเจ๊เยาเราเฮ็ด คนมันเขาเบียร์อยู่ตาราง
ไข่มดแดงยั่วๆจ้า
โอ้อยู่ว่าโพดไข่มดแดงอะไร
ใส่ไข่มดแดงพร้อม
สมบ่ใส่อ้อยไหมเนี่ยถ้วย
มาแม่คนนี้
บ่นี่ถุงสิไหม
โอ้เอาออกไง ไม่ต้องใหม่ดอกพ่อ
ตักข้าวรอละเด้อทางไหนมัน <laughs> เอาไปลองเอากินน้ำกัน
เดี๋ยวเรารอชนตะเกียบกันนะคะ
ผักหวานก่อนใช่ไหม ผักหวานก่อนเนาะ
อย่าเพิ่งใส่ให้มันสุกก่อน เผ็ดบ่เนาะข่อยใส่บักพริกหน่อยโพด
มาลูกโดดลูกโดดบ้างลูกโดดลูกใส่อีกก็ได้ลูกโดดอ่ะ
จ้า
ปลาลูกโดดใช่ไหม
ปาดให้เลย นี่ตัว
หักนะหักใส่น้ำจังมันจังเผ็ด ลูกโดดมันเป็นสีไปนี่ เอาสีดำก็ได้ตัว
อ๋อลูกโดดคือเสียวสีพ่อ
เอาสีดำจังเห็นมันจังสิพวก
ลูกโดดเขาเอาบักพริกอ่อนตัว
ไปเอาพี่แกนะสวัสดีคนดู86ท่านนะ แชร์ให้แล้วจากพี่วัดพะเยาขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับ คน
ย่านบ่เผ็ด สุกแล้วไปเนาะบอกบัวกับเห็ดนี่
บวบสุกไว้อยู่ดอก
อยากกินไหมคะทุกคน ข่อยกระเซฟตะข้าวอันนี้ข่อยกระสิ
บ่ว่าแต่เข้าล่ะเขาเจ้าเพื่อน สวัสดีคุณดู87ท่านนะครับ
ไม่น่ากิน
เอาใส่ผักใส่
มันสุกแล้วบ่พ่อ
เอาผักเอาใส่บางเอาบัวแดงใส่มันก็สิสุกไปเรื่อยนะ มันสิพอดีเลย คิดว่าเลย ผักหวานแกงผักหวานดีแล้ว ใส่ข้าวเบียร์บ่พี่เยาเลย
ใส่ค่ะ
ใส่อยู่ครับพี่น้อง
ใส่แล้วพี่น้องตำตั้งแต่อันพร้อมตำหมกพริกแล้ว
เออผักหวาน50 บาทป่ะนี่ผักหวาน
เออ50 บาท
ไปอีตู
เดี๋ยวไปอีตูบัดสิป่งยังใส่ น้ำหน่อยอีกแล้วพ่อ
ข้าวเบียร์ใส่เอาน้ำไปยานางใส่
ใส่เบิดนี่ก็สิพอดีแล้วสิ
บ่เบิดดอก พอ
น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวอันฝดจะหน่อยก่อน
ชิมพี่ว่าน่ากินแต่ไม่ลองมา มืออีกแล้วยังบ่พออยู่หั่น
จนหมดแล้วเนาะตอนที่โตดเนาะจังสิไปอยู่จังใด
มืดแล้วยังบ่พออยู่ ว้าวแต่แซ่บครับสวัสดีพี่บานนะครับผมมาครับมา
พี่บานมากันนั่นแซ่บแซ่บ
มาอย่างบักมะปางบ่
เออที่พี่บานฝากมาให้นะเขาเอิ้นมาอีหยัง
ขอบคุณนะครับผมมะปาง
มาปิ่งมาปาง แซ่บ
มันหวานบ่เฮ้ย
หวาน มันสุกไงมันหวานดี
น่ากินจ้าเขาเจ้าว่า เชฟเยานะครับผมเชฟเจเยาเลย
เออคนให้แม่นะ
เจียาวเจียาว
ชิมละติ มันแม่สิเอาไข่มดแดงลง แซ่บบ่
จาง
มันจางบ่
เจ้าใส่น้ำอีกพัน
เออ ปลาแดกใส่อีกจักหน่อยเนาะ
แล้วกับเกลือ
ไม่แข็ง เสียบข้าวหลาย
สวัสดีดู87ท่านนะครับ <coughs> เกาหลี
เสียบข้าวหลายก็สิเป็นบ้าไปนำข้าว
เกาหลีถ้วยหนึ่งจ่ายวันได้ไม่ต้องได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เป็นหยังคือมีแต่คนเงียบเนาะบ่มีไผออกมาเว้าเลยว่า แม่นอยู่พี่น้องยังต้องมีหยังสักอย่างล่ะผมว่า มื้อนี้ดูข่าวพี่แตงโมทั้งวันเลยคือกันพี่น้องเพื่อได้เลยจ้าพี่บานว่า
ทั้งวันเลยค่ะทุกคน เบิ่งแต่ข่าวแตงโมอีหลี ผงนัว
พี่บานใช่หรือเปล่า
ใส่แล้วจ้ะนั่นไงเกลือ ใส่นี่ได้ป่ะ
เออใช่ใช่ โอ้จุดไข่แม่ จุดไข่แม่พี่น้อง
ให้มันสุกก่อนเขาจะคน
แม่ครับ
เดี๋ยวไข่มันแดงมันอยากแตก
จุดไข่แม่เสียบติดแต่แตงโมเลยเรียกตัวเนาะพี่น้องเนาะ
100นะนี่
สงสารเนี่ยโอ้เรียกตัวในใจเห็นคนหู้นะคิดไว้แล้วคนหู้เลย ขั้นไปแล้วนี่ ไอ้ตัวนางก็ชีวิตนางก็
สู้มามากเนาะ
สู่มาหลาย
สู้มาหลายอีหลีเด้
เปิดไทย ขายก็เปิดไทยขายเสื้อผ้าก็เปิดมาแล้วนางก็ได้ ยืมเงินเอสุภาชัย400,000แล้วก็ยกให้ซื้อเนาะ
บอก
ผู้สั่ง ผู้เฮ็ดให้อ้ำดังเฮ็ดให้ณเดชน์ดังผู้จัดนะผู้
เออ
เอิ้นผู้แมวผู้ดูแลพวกกัน ผู้ปั้นนะผู้ปั้นเอาง่ายๆนะคนที่ปั้นดาราแหละเอสุภาชัย
เออ
สี่ยืมเงินเอสุภาชัย400,000แล้วก็ยกให้
เดี๋ยวแม่ชิมก่อน
ใช่ปะ โอ้ไข่มดแดงสุดยอดแล้ววัน
บ่นัว
ที่บ้านวะ
ก็ยังเสียแล้ว
อ่า
แซ่บบ่
เออแซ่บแล้ว ปลาน้อยหน่อยหนึ่งใส่ปลาลงหน่อยหนึ่งนะ
ก็จะกินแค่เดี๋ยวพอ
จักหน่อยน้ำปลา
ผู้ใดโทรมาเนาะ
ดอกเดียวดอกเดียวพอพอพอ พอดีแล้วพอดีแล้วคนคน โอ้กุ้งมันเป็นอะไรหรอวะพวกคนเลย
ปิดแล้ว
ฮะ
จักสิเฮ็ดอิหยังเนี่ยพี่น้อง
ข้าวเหนียวพร้อม ถ้วยพร้อม
พิษแต่ข้าวเหนียวบ่ฮ้อน
ตักมาเลยว่าไงจ๊ะวะ ลุงตู่คือบ่เอาเรือดำน้ำออกมาช่วยละบัดนี้เพิ่น <laughs> เขาเจ้าว่า
เออเรือดำน้ำสิว่าไว้เฮ็ดหยังติ
ไปไปตักให้ถ้วย ไปกินแล้วหิวแล้ว ไฟข้างนอกบ่เปิดแล้ว บ่เปิดไฟนะ
เดี๋ยวแม่จะอยากกินอันนี้ด้วย
เป็นตาแซ่บเด้อจ้าเป็นตาแซ่บแท้น้อมาครับมาพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่เด้ สวัสดีพี่มนต์ด้วยนะครับผมพี่มนต์ชื่ออะไรนะครับ เดือนหน้าจะมาเที่ยวจันทบุรีแม่นบ่จ้าจะไปหาว่าซั่นพี่ปานว่า
ไผพี่บาน
เดือ หลังไอ้ขึ้นนี่บ่ฮู้ว่านี่ไปไสเนาะพาไปเที่ยวไส
มุ่งวันนี้ลุยสิพาไปย่ามใดพี่บาน
น่าจะหลังขึ้นเดี๋ยวต้องมาหลังขึ้นบ้านใหม่แล้วนี่ล่ะ
โอ้ยจังใดล่ะนี่คือสิไขได้
ที่หอยใส่จัง
บ่แล้วถ้าเป็นบ้าก็สิลวก
อ๋อปิดซะก่อน
สุกแล้วนี่เนาะ
ถูกแล้ว
สุกแล้วนะคะทุกคนดูสิคะ แบบน่ากินมากเลยอ่ะบางทีเราพี่น้อง
เอา ไป
โอ้มาปิดโป่งออก
ใช่ยังมัน
สิลวกบักหอยไหม
ลวก
ไปแล้วเพิ่งตัก
แล้วเปิดไฟกัน
เออเปิด
เหมือนอะไร เหมือนเหมือนเนี้ย อ้ายเหมือนพลังเหมือน สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อาหารเกิด อาหารเกิดดีเนาะ เจ๊เย้ามื้อนี้มันอาหารเกิดดีเนาะเจ๊เย้า วันนี้เจ๊เย้าทำกับข้าวด้วยเขาจะว่า
<laughs> คืออยากพี่น้อง
เจ๊เย้าเฮ็ดได้พี่น้องไหม ธรรมดาเด้ เอ้า ลืมเก็บผักของตัวนี้
โอ้
เย้า มึงที่ไหนใจ
โอ้ยใส่ส่งไปจน
ถึงเบิดมือ
เบิดมือเบิดเว้นมาแก่หอดตายพี่น้อง
บ่ฮู้ว่ามีไปเนาะ
โอ้ยมันก็สิหมุนไปทางใดดอก อันนี้ก็สิแก่ได้วะ
ก็แก้โดดเนาะ
คอยสิกินบักหอยอันนี้แต่ว่าคอยจะลวกก่อนไง เพราะว่าแม่กินดิบบ่เป็นพอ
หึ
แม่กินดิบบ่เป็นแม่เลยจะลวกก่อน
จ้าจ้าตัดออกที่ล่ะลวกปาดลวกคันสิลวกเบิดน่ะ
ตามได้ปะ บ่แล้วเนาะบ่ได้ลวกเบิดเด้
บ่ลวกเบิดคือปาดบัด
พวกน้าต้อมมันกินดิบอยู่
เทใส่ซ้ำเทได้น่ะ สวัสดีคนดูนะครับผม84ท่านนะครับ
ให้มันร้อนก่อนสิ
พี่น้อง
โอ้ย เสียงเขาขึ้นมาแสบ
แซ่บเลย แบบแซ่บ น่ากินมากเลยแม่พี่น้อง มาครับมา ต้องหรอปะ
ลวกนิดนึง เพราะว่าแม่บ่กินดิบ
บ้า เจ๊เย้าพวกเราบ่กินดิบเจ๊เย้าเราพวกเราบ่กินดิบ แต่ว่าพยาธิห้องโกรธอยู่ในท้องนะ <laughs> ทายออกกันเรื่องพยาธินะอุ้ยลืมซื้อเลยมื้อนี้
อ๋อ บ่
เฮ้ยลืมซื้อยาถ่ายพยาธิให้เจ้านะ
ไม่ใช่หยัง อะไรอย่างบ่ ขอบ่ได้ทายมากบ่แม่น
มากี่ไปแต่จ้ามากี่เหรียญอยู่หน้าบ้านนะครับพี่น้อง
พ่อแกให้แม่นะ
ต่อไปจ้ะ
นี่แม่นี้มีของนี่ นี่แม่นี่ เออจักอีหยังเป็นหยุ่งๆหยังยากแบบนึงเนาะพี่น้อง ไม่ได้กิน
<laughs> มา หอยนางรมบ่ต้องลวกจังแซ่บจ้าล้างให้สะอาดก็พอ
ข่อยบ่กินดิบพี่น้อง
อ๋อเย้าเราบ่กินดิบพี่น้อง
ขอลวกนิดนึงค่ะ
งดข้าวเย็นไม่ใช่เหรอครับพี่โอ๊ต5 วันมื้องดมาหลายมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้สิกินเด้อวันเด้อสิกินซะมันสิเป็นแนวอื่นสิเป็นลมพี่น้องกิน ก็ค่อยๆเป็นไปแล้วกันเนาะมื้ออื่นจังว่ามื้ออื่นก็จังลดอีกฮะ
เนี่ย พรุ่งนี้ค่อยลดว่ะ
แม่น มื้ออื่นก็จังลดมื้ออื่นบ่แม่นว่ามื้อนี้กินให้เต็มที่บักอ้วนๆเลยเด้บ่แม่นเด้ก็กินบ่ก็กินธรรมดาอย่ากินหลายนะมันกินหลายบ่ได้ดอกเพราะว่ากระเพาะเรายุบแล้ว มันสารอาหารในร่างกายไม่มีนะถ้าไม่กินข้าวนะเคยลดมาแล้ว7 วันไม่กินอาหารเลยกินแต่ไข่ฟองเดียว แล้วก็ตอนเย็นกินโยเกิร์ตให้มื้อเช้ามากินไอ้สลัดจังซี่นะบัดนี้ เที่ยงก็กินไข่หน่วยเดียวนี่โอ้พี่น้องได้ฮอดมื้อที่4พี่น้องฮอดมื้อที่7ซ้ำไปตลาดนัดกับเมียครับฟ้าเหลืองสิเป็นลมสีลมเลยเมียจับไว้ครับพี่น้อง
เป็นยังไง
ลดลงแบบเร็วมากนะครับวันละ2 กิโลแล้วก็อีก 2 วันสุดท้ายลงวันละโลครึ่งเนาะ
ใครนะ หมุนเป็นหลอกมันอยู่
ลงวันละโลครึ่งโอ้ลงบักหลายแห้ง4-5 มื้อ
เอาคือไข่บ่ได้
จับไว้
นี่
นี่แหละพี่น้องเหตุผลผมเคยลดมาแล้วตั้งสมัยเย้าเหตุงานเซเว่นเนาะ ลงจริงแต่โซมากเพราะว่าสารอาหารในร่างกายไม่มีเพราะเราไม่ได้กินข้าวเลยนะครับไม่มีข้าวลงท้องเลย ไม่ดีต่อร่างกายนะแม่นลดไปกะส้มนะพี่น้องนะ
จ้า
ก็นี่แหละ วันนี้ก็จะกิน
นี่แหละเหตุผลที่บ่ลดติ
บ่แม่นลดเอา ก็ลดอยู่แต่ว่ากินง่ายแต่ว่ากินหน่อยก็สิกินข้าวอยู่เดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแรงไป นะพี่น้อง
สุกแล้วของข่อย
ก็เลยสิกิน
มันไข่อองรองแรงแต่ว่ามันสุก
ใครลองเลย
แค่นี้สิเอาขึ้นเบิดปะ
แนวตักนี่ดิ เทน้ำออก
ขอเทใส่อัน
นั่น
แนวอันนี้ได้ปะ พูดไปว่าได้กินพุ่น
สวัสดีคุณลุง65คนนะครับพี่น้อง ไปกินไป
คุณแม่ตอบจะไปใส่
เนี่ย เราอยู่ฝุ่นแล้วเนาะโอ้ยทั่ว เราก็อยู่ฝุ่นแล้วเนาะย่ำ หอเฟี้ยงใจอยู่ ไปข้างไว้นี่ไปข้างไว้มันก็
เออเดี๋ยว
ลูกเขายิงเขากัน
มันบอกกดไปเนาะ
หนูไม่กินนะฮ่าฮ่า <laughs> ดีได้ไปนั่งถ้าอดได้เลยก็คือดีนะอดได้เลยแต่กินข้าวกลางวันอ่ะ
อืม
กินด้วยนะครับผม เพื่อร่างกายของเราเนาะก็หูแล้วว่าลดลงอยู่ยังไง
เดี๋ยวได้มาถามกัน
ลดลงแล้วนะครับ แต่กลับมากินก็ไม่ใช่ว่ากินเหมือนแบบขาคุ้ยไม่เนาะกินแบบขาคุ้ยขาง่วงมัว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 ก็งัดงัดงัดไม่ได้นะครับผมก็จะกลับอ้วนเหมือนเดิม หนูกินแต่ข้าวเช้าพี่โอ๊ตข้าวเที่ยงข้าวแลงหนูบ่กินถูกต้องครับผม ดีแล้วครับดีแล้ว ถูกต้องแล้วครับข้าวแลงบ่กินกินข้าวเช้าครับเดียวผมก็กินทั้งแต่ละมาซุมื้อแหละ แต่วันนี้
แต่ว่ามื้อนี้เด้
จะกินครับวันนี้จะกินอยู่วันนี้จะกินอยู่เพื่อร่างกายแล้วกัน
จ้า เพื่อร่างกายจ้า
พอเฒ่าไม่เฒ่าสิจม
สิจมไปหยัง
เอาว่าบ่กินข้าวเนาะ
บ้านหนูเคยว่ากินข้าวบ่
ว่า
ขอน้ำหน่อย
น้ำมัน โอเค ต่างคนเดียว โอเคจ้า โอ้อยากกินน้ำดีมีแต่น้ำแสบจ้ามาพี่น้องมา กินข้าวเช้า11 โมงค่ะนะครับผมก็กินประมาณนี้พี่น้องหอยนางรมโยคักจ้ากันมาพี่น้องมา
พี่แต่เขาบ่ฮ้อน
ฮะ
พี่แต่เขาบ่ฮ้อน
เออเขาว่างกับกินอะไรกันล่ะ ใช้กิ๊บเขาไปไหน ข้างนอกวะ
เอา ภาษาก็กู
อ๋อคุณเลย
คุณโตบ่
เออเพิ่งเห็น มาครับมาพี่น้อง เขามาไป มาครับมา เขามา ขอยิงเขาไม่ต้องมาขอยิงเขากันมา แม่ก็จะหมดแล้วเลยนี่ที่รัก <laughs> น่ากินมากครับมาพี่น้องมา เจ๊เยาโอ้สุดเจ๊เยาก็เท่แหละมีขาย VF อยู่บ่นี่ในโอ๊ดเยาเสื้อผ้าแฟชั่นนี่
ไม่มีค่ะชุดนี้กางเกงมีอยู่ค่ะเอามาใส่เดี๋ยว
มา
ตอนนี้ขายอยู่
มาจะมาพี่น้อง
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
อยู่ครับ
หิวของแห้งแล้ว นี่ยัง
แบตสิเบิดแล้ว เตือนแล้ว
มาขอจะบอก
พี่น้องนะ แบตจะหมดแล้ว
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะอุ้ยสีปากคือจืดเนี่ยประเดี๋ยวท่าซ้ำแหม คืออยากหอยนางรมคือสิแซ่บ
อร่อยเหมือนเดิมเลย
หอยนางรมยั่วๆพี่น้อง
อร่อย
เอาพี่น้องมา สวัสดี FC 62ท่านนะคะ แต่ก่อนเย้าบ่เคยกินเด้อพี่น้องหอยนางรมอ่ะ มันรู้เฮ็ดให้ซิมมื้อนั้นแซ่บก็เลยติดใจ แต่ว่าบ่กล้ากินดิบ ว่าน
หอม
เขา มาเบิ่ง อร่อย พ่อคือบังไฟแท้แค่นี้สิมานั่งทางพี่ พี่น้องเบิ่ง แกงไข่มดแดงใส่เห็ดยั่ว
ใส่ข้าวหวาน
แซ่บบ่พ่อ แม่เฮ็ดแซ่บบ่
อร่อยมากเลย
หิวข้าวบ่
นัว
บ่เผ็ดตัวนี้ พี่น้องมา
ไม่เหลือพี่แล้ว ไอ้เป็ดอะ
นี่นะคะหอยนางรม แล้วก็กุ้งนะคะอร่อยมากเลย ตายายไปใส่จ้า เพื่อนอันปลูกเห็ดเฟียงอยู่ทั้งลุมเหมือนพี่น้องเดี๋ยวเฮาโอ๊ตก็จะฝากกินข้าวแล้วจังสิไปเฮ็ดซอยกันอยู่ทั้งลุมนะคะเพราะว่าเฮาไปเอารถไปเข้าศูนย์พึ่งมาพี่น้องก็เลยนี่เฮาก็มาฮอดนี่เฮาไปตั้งแต่3 โมงเช้าจนว่า4 โมงแลงจังแล้วเอานี่ก็ซื้อของก็มาเลยนะคะ ก็อยู่เฝ้ากินข้าว ว่ากินข้าวแล้วก็ จะไป ปลูกเห็ดเฟืองซอยเพิ่นทั้งลุมนะคะ เอาพ่อไลฟ์พี่หน่อย
ขอบคุณมากพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
คนอ้วน